เข้าได้เลยค่ะ ยิมก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกัน โอ้ my god นี่มันอะไรกัน โอ้ my god ทุกคนมันอลังการมาก โอ้ my god ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมวว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ในโรงเรียนนะคะ ล่าสุดนั่นเองค่ะ เย้ คือจะบอกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิว เรียกว่าเป็นปราสาทสุดหรูเรียกว่าเป็นมหาราชวังนะคะอัปเดตใหม่ไปแล้วนะคะคือพี่ริต้าเนี่ยแยกเป็นสองคลิปแต่คืออัดไปคลิปเดียวพี่ริต้าแยกออกมาเป็นสองคลิปนะคะเพราะว่าคลิปยาวมากนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราเนี่ยจะมารีวิวนะคะส่วนที่อัปเดตใหม่ของโรงเรียนรวมถึงพ็อปนะคะที่อันสุดวุ่นวายอัปเดตใหม่ข้างหลังพี่ริต้านั่นเองนะคะก็นั่นแหละค่ะวันนี้เราก็จะเข้าไปดูพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มนะคะที่โปรไฟล์ จี พี่ริต้าด้วยนะคะ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนว่าครอบครัวคิทแคทนะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับริต้าแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะคะมีหกสีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ในโรงเรียนและพร้อมอัปเดตใหม่กันเลยดีกว่าค่ะไปไปโรงเรียนกันค่ะไปโรงเรียนกันโรงเรียนของเรานะอยู่คุณครูใจดีทุกคนรถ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 เอามาสร้างรถเลยลูกรถแวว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  รถนั่งชิล ว้าวนั่งชิลได้พี่ริต้าทันโหครั้งนี้แบบนั่งครั้งแรกได้เลยสุดเกินแล้วบอกเขินพี่ริต้า <laughs> ไม่ต้องเขินนะคะขนาดนี้แล้วไปไปโรงเรียนกันไหนดูซิมีอะไรอัปเดตใหม่บ้างที่โรงเรียนตัวเขียวนั่นคุ้นๆนะคะเหมือนพี่ลินเลย นี่ตรงนี้เฮ้ยมันเป็น stage นะทุกคน ตรงนี้มันเปลี่ยนไปค่ะตรงเวทีเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god อะไรเนี่ยอุ้ยข้างหลังมันก็มีแบบเป็น backstage นะแบบมีกล่องเป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้งใดๆนะคะให้นักแสดงเติมหน้าและนี้ก็มีอะไรขึ้นไปได้เนี่ยขึ้นไปอ๋อชั้นสองโฮ้ยเลิศเกินแล้วนี้ประตูไปไหนเนี่ยเฮ้ยความลับอีกแล้วเหรอ เอออันนี้ประตูไปไหนอ๋อประตูเป็นฉากเฉยๆไม่มีอะไรค่ะเป็นฉากเฉยๆว่ามีประตูเปลี่ยนเวทีด้านหลังนะคะเฮ้ยมันกดเปลี่ยนเวทีได้ไหนดูสิ ประตูตอนนี้แย่งกันเดิน อ๋อ อันนี้คือหลังเวทีเหรอ หลังเวทีที่แปลว่าหลังเวทีจริงๆ แล้วเปลี่ยนเวทียังไงอะอ๋อ นี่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  อุ้ย มีเวทีให้เลือกห้าแบบนะคะทุกคน หุยเยอะมากเลยอะ Cannot change if more than one person on stage เปลี่ยนไม่ได้ถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งคนอยู่ในนี้นะฮะ โอ้โห แปลว่าเราต้องไปอยู่ข้างนอกเราถึงจะเปลี่ยนเวทีได้ โอ้ my god ใครจะกดเปลี่ยนเอาไปว่าทุกคน ทุกคนออกจากเวทีเดี๋ยวพี่ริต้าเป็นคนกดเปลี่ยนเอง <laughs> ลงไปก่อนนะคะทุกคน เอางี้ โทมัสเป็นคนเปลี่ยนเวที เด็กพี่ริต้า ล่อเด็กออกไป ทุกคนมานั่งเฮ้ยนี่ไงเปลี่ยนได้แล้ว สวยจัง ทุกคนมานั่งค่ะ ทุกคนมานั่ง ทุกคนมานั่ง อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นเวทีเมืองนะคะนี่โอ้ เอาจะเลิศเกิน รู้สึกตื่นเต้นกับการอัปเดตใหม่ครั้งนี้ เออ เลิศเกินนะคะ เหมือนเมือง พี เอ็น จี เมือง พี เอ็น จี อ๋อ เออ สวยดีเนาะ มีอะไรอีก เฮ้ย เปลี่ยนเป็นอะไรอีกเนี่ย เป็นเมืองทะเลนะคะ ต่อจากนี้เวลาเราแบบการแสดงโชว์ที่โรงเรียนใดๆเราก็สามารถมา acting แสดงตรงนี้ได้นะคะ น้องบอกอันนี้สวยสะบัด ชอบยังไง ชอบ นี่อันนี้สวยสะบัด เป็นเป็นแบบวิวทะเลนะคะโอ้สวยงามตามท้องเรื่องเวอร์ เฮ้ยมีคนตกแต่งให้ด้วย ตกแต่งทางเดินนะคะน้องตาลสวยนะคะแล้วบอกอันนี้เป็นประเทศกรีซค่ะ อ๋อประเทศกรีกเหรอ อ๋อประเทศกรีซอ่าสวยมากสวยมาก ดูจากสถาปัตยกรรมนะคะตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เออ General Store Bank Jail Salon Boarding House Saloon ไม่ใช่ salon นะ saloon อ๋อแต่มันก็คือเป็นแค่ฉากอะเนาะ เฮ้ย เข้าไปได้เหรอ อู้อ๋อเป็นแค่ฉากเป็นแค่ฉาก เหมือนละครเวทีพี่ริต้ารู้แล้ว อันเนี้ยเขาทำเป็นละครเวทีค่ะทุกคนที่มันจะมีฉาก อันนี้เป็นแนวทะเลทรายค่ะ เป็นเมือง เป็นเมืองนะคะ อันนี้เป็นฉากเมือง แล้ว background เป็นทะเลทราย ออกจะเลิศเกินนะคะเนี่ย เอออันนี้อะไรนี่ อันนี้เป็นเหมือนเดิมปะเหมือนตอนแรก เป็นแบบฉากในบ้าน นี่นี่ข้างหลังมันจะมีบอกอยู่ว่ามีอะไรบ้าง เป็นเมือง เป็นกรีซนะคะ เป็นบ้าน เป็น western แล้วก็เป็น empty state คืออะไร อันนี้คือ western เหรอ อันนี้เป็นบ้านน่ารักน่ารัก อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ตอนแรกเหรอ หรือพี่ริต้าจะจำผิด อ๋อ อันนี้เป็นบ้านน่ารักน่ารัก สามารถแสดงละครได้เลยนะเนี่ย จริงค่ะจริง แสดงละครได้เลย อย่างที่บอกว่าตรงนี้เหมือนเขาทำมาเพื่อแบบเป็นฉากแบบละครเวทีนะคะ มีอะไรอีก อ๋อ อันนี้เหมือนเดิมแหละ ประกวดมิสแกรนด์จริง เอออันนี้เรามาแบบเปลี่ยนเวทีประกวดมิสแกรนด์ได้เลยนะ ประกวดนางสงกรานต์ไงที่กำลังจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาประกวดที่นี่ได้นะคะ สุดท้ายจะว่างเปล่าค่ะจัด prop เอง โอเค สุดท้ายก็คือว่างเปล่าจัด prop เอง จัดไป ชอบกินไก่ซื้อ ไม่ชอบค่ะโอเค ไปน้องบอกต่อไปยิมยังมีอยู่อีกเหรอโอ้โหของโรงเรียนนี่มีเยอะนะคะเนี่ยเข้าได้เลยค่ะยิมก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันโอ้ my god นี่มันอะไรกัน โอ้ my god ทุกคนมันอลังการมากโอ้ my god โอ้อึ้งอึ้งอึ้งนี่มันอึ้งกว่าพวกบ้านอัปเดตใหม่เลยทุกคนโอ้โหกดคนทุกคนออกมาจากยิมก่อนค่ะกดเปลี่ยนไม่ได้โอ้โห เอาเป็นว่านี่คืออันแรกนะคะเป็นแบบเหมือน feel โต๊ะจีนนะคะงานเลี้ยงฉลองแล้วก็มีคนอยู่บนเวที feel โต๊ะจีนด้วยเนี่ยทุกคนมาจัดงานตรงงานแข่งอะไรในนี้ได้นะคะ เป็นบาสเกตบอลธรรมดาเป็นปกติแล้วก็เป็น dance เป็น meeting เป็นยิมนาสติกแล้วก็เป็น pool ทุกคนออกมาค่ะทุกคนออกมาโบก็นี่ก็แปลกนะแทนที่จะแบบสามารถ แบบเอ่อกดเปลี่ยนได้เลยแบบไม่ต้องมีคนแบบเออมีคนอยู่ไปนั่นแหละอะไรเงี้ยเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้มันมีคนอยู่ในนั้นไง ทุกคนออกมาค่ะมาทุกคนออกมาเร็วลูกอย่าป่วนเนาะว่าอย่าป่วนกดได้ยังอ่ะอ๋ออันนี้เป็นบาสเกตบอลก็คือเป็นปกติใช่ไหมบาสเกตบอลเป็นปกติอ่าเฮ้ยโอ้เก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 อันนี้คืออะไรเนี่ย Home of the dog Dog คืออะไรคืออะไรอ่ะจิมนาสติกเป็น pool เป็นสระว่ายน้ำเป็น อันนี้คืออะไรอ่ะจิมนาสติกเหรอ เออก็อ๋อมันอาจจะเป็นจิมนาสติกอ่าอาจจะเป็นยิมนาสติกนะคะอันนี้คิดว่าอันนี้แหละยิมนาสติกเออเล่นใหญ่อยู่เด้อมันขึ้นได้ไหมขึ้นได้ด้วย ยิมยิมนาสติกกระโดดลงมาอ๋อ มามามาทุกคนออกมาค่ะทุกคนออกมาค่ะเมื่อกี้น่าจะเป็นยิมนาสติกยังไม่ทันได้ดูพวกสระว่ายน้ำอะไรเลยอ่ะ ถ้าทุกคนไม่ออกมาพี่ริต้าจะเข้าไปเข็นพี่ริต้าอยู่นี่ค่ะออกมาค่ะห้ามเปลี่ยนนะคะพี่จะเปลี่ยนคนเดียวนะวุ่นวาย <laughs> โอเคน้องบอกอันแรกบาสค่ะกดเลยกดเลยลูก โอ้ยใครกดเนี่ยออกมาก่อนวุ่นวายมันตายวันแรกบาสเกตบอลบาสเกตบอล ทำไมมันไม่เป็นบาสเกตบอลให้อ่ะ ออกมาเลยก็ได้มารีวิวไปเลย อ่ะอันนี้เป็นสระว่ายน้ำค่ะพี่ต้าขออนุญาตรีวิวเลยนะ ขี้เกียจรอแล้วเนี่ยอันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะทุกคนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้มาว่ายน้ำได้นะคะก็จะมีแท่นกระโดดว่ายน้ำใดๆ กึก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 หยุดค่ะให้เปลี่ยนจริงมันมีคนกดเปลี่ยนนะ พี่ริต้าเขาฝากลูกเบียร์ค่ะด้วยกระโดดตุ้มเกือกเกือกเกือกว่ายน้ำไว้เรามาทำคลิปแข่งว่ายน้ำกันทุกคน <laughs> น่าจะสนุกน่าดูนะคะคอนเทนต์เยอะเลยการอัปเดตใหม่ครั้งนี้ออกมาค่ะมาใครไม่ออกมาพี่ริต้าจะไปกระชากออกมาค่ะเอางี้นะถ้าไม่ฟังกันก็ได้ดูอัปเดตแค่นี้จบค่ะ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยดูเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไร meeting เหรออันนี้เหมือนเป็นการประชุมใช่พี่ริต้าว่าอันนี้คือการประชุมนั่ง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 อันนี้จะเป็นการประชุมนะคะเออแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคนพูดยืนพูดประชุมอยู่ข้างหน้านะคะเฮ้ยแป๊บนึงนะการประชุมแต่มีไอห่วงบาสด้วยเขาไม่เอาออกไปหรือเขาลืมงงว่ามีให้ปาลูกบาสด้วยงงปาลูกบาสใส่คนที่อยู่บนเวที แย่มากอะ เฮ้ยแต่เราก็มาจัดแบบประกวดมิสแกอะไรอย่างงี้ได้นะแล้วก็แบบ ให้คนดูก็เป็นคนนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะตอนนี้กำลังคิดคอนเทนต์นะคะแปดร้อยหกสิบห้าการประชุมนะคะเนี่ย โอเค อันนี้รู้แหละการประชุมมาทุกคนออกมาค่ะแปลว่าอันนี้คือการเต้นแน่ๆ อันนี้เป็นเวทีหรือคอนเสิร์ตค่ะแน่ๆอันนี้น่าจะเป็น dance ตอนแรกคิดว่าแบบเป็น feel โต๊ะจีนนะเนี่ยมันเหมือนโต๊ะจีนมากกว่านะคะเนี่ยมัน dance ตรงไหนเนี่ย เธอเอง เคเธอรักใครคนหนึ่งเธอเองจะรู้หรือเปล่า ไม่ก็งานเลี้ยง something เออก็อาจจะเป็นงานเลี้ยงได้คือมันเหมือนโต๊ะจีนจริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็มีเวทีคู่บ่าวสาวว่าการรักของเธอมันชั่วคราวได้ไงใช่ไงอย่างนั้นสวยอ่ะจริงงานเลี้ยงวันปิดเทอม เออได้คอนเทนต์ใหม่เลยทุกคนนี่มีคนเสนองานคอนเทนต์การงานเลี้ยงตอนปิดเทอมเรียบร้อยเลิศเกินคุณนะจริง เวทีสวยนะคะเนี่ยนี่ต้องเพลงนี้เลย เพลงอะไรนะแค่มองตาฉันพี่จะ walk away จะพาจะมีกี่เวที่มาท้องทะเลที่มันจะบ้าทุกคนโดนไล่ออกมาแล้วว่ะทุกคนออกมาครัชอันนี้ยิมนาสติกค่ะ เฮ้ยนี่ไงมาแข่งเดินเนี่ยเออแข่งเดินตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออเดินแล้วแบบห้ามตกอ่ะ <laughs> มีคอนเทนต์เยอะมากเลยทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยแข่งเดินปรับบุคลิกภาพนะคะ ซึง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  เฮ้ยคอนเทนต์เยอะจริง ใครมาวางเพิ่ม ใครปวดขอให้ครั้งหน้าจอยตามพี่ลิต้าไม่ทันสาธุจริงมีคนมาป่วนเนี่ยกด เอ ที เอ็ม กันเยอะมาก ออกมาครัชใครมันมาวางเพิ่มเนี่ยอย่าให้รู้นะ ใจใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆนะ พี่วาง เอ ที เอ็ม กันทำไมเนี่ย อ้าวโทมัสเป็นคน โทมัสเป็นคนวาง คดีพลิกโอ้โห นี่ก็ด่ากันใหญ่แล้วใครมันวาง เอ ที เอ็ม ป่วนที่ไหนได้โทมัสวางเพื่อเพื่อให้เด็กๆเขาเขามาป่วนได้นะคะตลกมากถือว่าเป็นวิธีที่ฉลาดนะคะเพราะน้องๆก็จะได้กดไม่ได้อะเนาะ <laughs> ก็ตลกดี สุดท้ายสระน้ำค่ะใช่อันนี้คือน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วแหละสระว่ายน้ำที่จริงๆเรารีวิวไปแล้วนะคะตรงนี้จริงน้ำแข่งว่ายน้ำต้องมีแล้วคอนเทนต์สระว่ายน้ำอันนี้ต้องได้แล้วหมดแล้วเหรอ ขอดูหน่อยดิ ไม่เห็นเลยเลยค่ะขอบคุณ น่าจะหมดแล้วจริงๆแหละ สระว่ายน้ำ meeting การประชุม เต้น ยิม แล้วก็แบบปกติคิดว่าน่าจะครบห้าอันโอเคสุดท้ายเราไปดูอะไรนะ ดูไอ้นี่อัปเดตใหม่กัน prop มาดู prop กันค่ะ มีวาง prop ตรงนี้เลยมา มาดู prop กันว่ามี prop อะไรอัปเดตใหม่บ้างเขาบอกมี prop กี่ชิ้นนะแปดเก้าชิ้นปะ เก้าชิ้นค่ะเก้า new prop ไม่รู้อยู่ในไหนอ๋อนี่ไงนี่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  มีค่ะน้องวางให้ดูแหละ อ่าอันนี้หนึ่งอัน เดี๋ยวเราจะวางเรียงไว้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีโต๊ะจีนนะคะ เราจะเรียกโต๊ะนี้ว่าโต๊ะจีนนะคะ มันเหมือนโต๊ะจีนมากๆจริงๆ อันนี้หนึ่งอันนะคะ มีพอโต๊ะจีนหนึ่งอัน มีอะไรอีก เราจะจำได้ไหมว่าตอนแรกมันมีอะไรบ้าง อันนี้ปะ ไม่แน่ใจใช่ไหมอะ โอ้ควายโต๊ะจีน มีอะไรอีกอ่ะทำไมพี่ลิต้ารู้สึกว่าอันนี้มันไม่มี เพิ่งมามีปะ เฮ้ยหรือมันมีมานานแล้ว ยากอ่ะ ไม่รู้เลยอะไรอัปเดตใหม่บ้าง อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อมีอยู่แล้วอันนี้ อันนี้มีอยู่แล้วปะหรืออัปเดตใหม่ เนี่ยเป็นเครื่องสำอางพวกเนี้ย โซลาร์เซลล์ก็มา ไม่รู้เลยอันไหนอัพใหม่บ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห เอ้ยอะไรอัปเดตใหม่บ้างเนี่ย ถ้าจุดนี้บอกได้เลยว่าสิ้นหวังมาก ไม่รู้ว่าอะไรอัปเดต เอ้ยอันนี้อัปเดตใหม่ปะ อาจจะ แล้วรั้วนี่มีอยู่แล้วปะ หรือเพิ่งมี ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าอัพไหม From Rome แต่โต๊ะจีนอัปเดตใหม่แน่ๆ Everybody know my name ไอพวกนี้มีอยู่แล้วปะเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย พี่ลิต้าบอกน้องนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนอกจากโต๊ะจีน ไม่รู้จริงๆ อ๋อส้วมเด็ก อ่าส้วมส้วมส้วมอัปเดตใหม่ คือให้มันครบเก้าชิ้นนะคะทุกคน ช่วยๆกันดูนะคะโซลาร์เซลล์อัปเดตใหม่เหรอ ไม่ได้มีนานแล้วเหรอ มีส้วมเด็กแล้วอ่ะ ส้วมเด็ก <laughs> แล้วส้วมเด็กมันอยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอ อ่านี้ส้วมเด็กสองอัน หรืออันนี้มันอันเก่า อันใหม่แหละ ส้วมเด็กสองอัน น้องบอกว่าโซลาร์เซลล์เก้าอี้ไม่มั่นคง ลูกโป่ง Roblox อ่าส้วม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ รวบรวมก่อนของที่อัปเดตใหม่ อ่ะ มีส้วม หนึ่ง สอง น้องบอกเก้าอี้ เก้าอี้ไม่มั่นคง อ๋อ อันนี้คือเก้าอี้ไม่มั่นคง อ่า สามแหละ อันนี้มีสามอันอัปเดตใหม่ แล้วก็ โต๊ะจีน สี่ แล้วก็มีกระสอบทราย ทำไมพี่ริต้ารู้สึกว่าอันนี้มันเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่มีความรู้สึกว่าอันนี้มันเพิ่งมี แล้วก็อันเนี้ย หรืออันนี้มันมีนานแล้ว ไม่รู้ เพราะมันเยอะอะ เยอะจนแบบมองไม่ออกว่าไหนมันอัปเดตใหม่บ้างอ่ะ เออ กระสอบทรายคืออันเนี้ยเหรอถ้ากระสอบอันนี้มีนานแล้ว อะไรนะ อันนี้คืออะไรนะ ควันกับไม้อันนี้น้องบอกเป็นไม้ แป๊บนึงนะ อันนี้ปะอันนี้น่าจะเพิ่งมีปะ รู้สึกว่าอันนี้เหมือนเพิ่งมี เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองอันหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก ใกล้แล้วนี่ใกล้ลิต้าบ้าเอาใครว่าพี่ลิต้าเนี่ย อ๋อมีเสาอันนี้ด้วยนะคะที่เพิ่งมีอ่าเสาด้วย มีเสาด้วยอ่า แล้วก็มีอะไรเนี่ย เค้กนะคะเค้ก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 บิสบิสเค้ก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 อ่ะเค้กอัปเดตใหม่ มีเค้กอัปเดตใหม่โอเค แล้วสรุปไอไออันนั้นอัปเดตใหม่ปะเนี่ยที่พี่ลิต้าบอก ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไร แปลกใหม่เพิ่มเติมอ๋อลูกโป่ง Roblox หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าไหม ไอ้ร่มนี้ด้วยไหมเนี่ยไม่รู้ว่ามันเพิ่งอัปเดตใหม่หรือว่า อืมเก้าชิ้นนี่มันหายากจริงๆเชียว เฮ้ยอันนี้ไง อันนี้ด้วยอัปเดตใหม่อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีมาก่อน เค้กกระถุงที่มีของของโล่อัพยัง น่าจะ <laughs> เพราะว่าในเนี้ยมันต้องมีที่ที่อัปเดตใหม่บ้างที่เราบอกมาค่ะ ต้องมีแน่ๆ ไม่แน่ใจจริงๆว่าไหนดัมเบลน่าจะมีนานแล้วปะอันเนี้ยกระสอบ อันนี้มีนานแล้วเหรอ เหมือนเพิ่งมีเลยอะ ทำไมเก้าอย่างนี้มันเยอะจังเลยค่ะ ใช่ไหม อ๋อกระสอบที่น้องบอกตอนแรกยกกระสอบอย่างอื่นอันนี้ไง โอเคนั้นเดี๋ยวเรามานับรวมกันมีอันนี้ด้วยโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แล้วก็เค้กแปด ขาดอีกอัน ควันเหรอ อ๋อไอพวกไม้นี่แน่ๆเลยใช่ปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไมบูมมันน่าจะยังไม่มีมาก่อน น่าจะใช่ นั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะโอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะวุ่นวายมากโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ในวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเยอะแยะหลากหลายมากนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว คิทแคท นะคะตรงหน้าโปรไฟล์ จี พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัว คิทแคท นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะที่น้องๆใส่อยู่กันด้วยนะคะมีสีชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นที่การซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคิดโคเขียชันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย